เหรียญเนี้ยอันเนี้ย60,000นะครับ อันนี้1เหรียญ60,000แล้วก็อันนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 6เหรียญเหรียญละ 4,000นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญไม้เท้านะครับแล้วก็เป็นเหรียญหัวโต1เหรียญ 4,000นะครับ เหรียญหัวเล็ก นะครับเหรียญหัวเล็ก2อันนะครับ นี่นะครับเหรียญมังกรนะครับ2อันนะครับ เหรียญเสมาจปล1อันนะครับ 3,500นะครับร6 1อันนะครับแล้วก็เหรียญมังกรเล็ก1อันนะครับก็นะครับวันนี้ก็มาจ่ายเงินพี่ FC นะครับที่รังสิตนครนายกใช่ไหมคลองอะไรอ่ะพี่ที่นี่คลองอะไรครับ
คลองสามค่ะ
คลอง3นะครับก็ได้มาจ่าย FC นะครับใครที่มีเหรียญมีแบงค์นะครับก็ลองติดต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญทองคำนะครับนี่ซื้อพี่เขาในราคา 60,000นะครับน้ำหนักทองไม่น่าจะเกิน1สลึงนะครับใครมีแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะขายนะครับลองแอดไลน์ ID นะครับแล้วส่งรูปของพี่ๆมาประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับพี่อาจจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้นะครับยอดรวมเดี๋ยวผม คิดได้นะครับเมื่อกี้นะครับ111,000เดี๋ยวขอคิดอีกทีแล้วกันนะครับ จ่ายสดไม่งอแงไม่มียุกยิกนะครับใครที่ดูอยู่ก็มีของอยากจะขายลองติดต่อมานะครับพระเครื่องเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดเนี่ยลองติดต่อมาทั้งหมดนะครับ111,000นะครับ พี่เอาเป็นเงินสดหรือเงินโอน สดเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100,000แป๊บหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 111,000นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้ 11,000นะครับอันนี้100,000นะ1 2 3 4 5 6 6 9 10เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ2 3 4 5 6 7 8อันนี้ 80,000 นะแป๊บนึงครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่นับก่อนนะครับ ทั้งหมดก็ยอดรวม 111,000นะครับอันนี้100,000เดี๋ยวพี่นับก่อนอันนี้หนังยางนะครับใครที่มีนะครับของอยากจะขายก็ลอง add ไลน์มาได้นะครับอยากจะให้ผมไปซื้อของถึงที่บ้านก็ลองส่งรูปมาประเมินราคากับผมก่อนได้นะครับ add ไลน์ ID นะครับ @bank 0840721303หรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับคือมีของเนี่ยแบงก์เก่าเหรียญเก่าพระเครื่องเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามมีของอยากจะขายก็ลองอันนี้มาแล้วกันนะครับส่งรูปมาประเมินราคาเดินทางมาที่ร้านร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับจ่ายเงิน 111,000 บาทนะครับขอบพระคุณครับ